Checklist 5สินค้าตัว Top จากเฟกเทต้องมีติดแคมป์หมดปัญหายุงกวนใจด้วย Tiny Repellent เตียงกันยุงที่เป็นโคมไฟก็ได้ เป็นกันยุงก็ดี ปรับไฟได้ถึง 3 ระดับ กันยุงได้ถึง 30 ฟุตหรือนั่งกินหมูกระทะก็ชิวๆเป็นกันไหมเวลาไปแคมป์เป่าลมจนหน้าซีด แต่ถ้าเรามีตัวช่วยพระเอกอย่างแม็กปั๊ม3ปั๊มลม 3 in 1 ขนาดพกพาสูบเข้าสูบออกได้ในตัว และยังเป็นไฟฉายได้อีกต่างหาก ปรับได้ถึง 3 ระดับ และยังได้รางวัลการดีไซน์มาเพียบ 3. มาพบกับตัวช่วยสร้างบรรยากาศแบบ 300%กับโคมไฟ Max Lantern โคมไฟที่มีเปลวไฟจำลองความชื้นได้ในตัว มีแบตสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน สวยไหมล่ะ 4. หมดปัญหาอาบน้ำกลางแจ้ง ล้างทำความสะอาดกลางป่า เพราะเรามี Tiny Shower ฝักบัวขนาดเล็กพกพาง่าย แรงดันน้ำกำลังดี แม้อยู่กลางป่าว่าจะทำความสะอาดใดๆ ก็หมดห่วง 5. ลืมถังน้ำขนาดใหญ่พลาสติกแบบเดิมๆไปได้เลย พก bucket ถังน้ำพับเก็บได้ใช้ล้างจานล้างผักแช่เครื่องดื่ม และทีเด็ดที่ไม่เหมือนใคร คือมีก๊อกน้ำที่เปิดปิดได้ในตัว โคตรจะสะดวกเลย นี่แหละ 5 item checklist ที่ควรมีติดแคมป์